ได้ปรับปรุงซ่อมแซมแล้วก็ก่อสร้างนะครับคลองส่งน้ำนะครับ ในส่วนนี้ใช้งบประมาณ
การนะครับ ท่านนายอำเภอเมืองเลย หัวหน้าส่วนราชการของอำเภอท่านปภ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดท่านโยธาธิการและผังเมืองนะครับและส่วนราชการเนี่ยจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ย ห้ามไม่ให้ชาวบ้านขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้โดยเด็ดขาด และหากมีทางใดช่วยให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้มีน้ำได้หล่อเลี้ยงไม่ให้ถูก นี่คือข้อสั่งการของทางรัฐบาลตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว จนกระทั่งมาปี 58 นี่เองคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เหนือกว่านั้นปีนี้อาจจะเป็นปีที่เราทนทุกข์กัน แค่ปีเดียวแต่ปีเมื่อปีพ.ศ. 2520 และรัฐบาลเองก็ได้ต่อยอดโครงการนี้ที่จะทำเรื่องหนึ่งที่เป็นความโชคดีอีกประการหนึ่งคือจะมีพุทธมณฑลศรีสองรักเพราะฉะนั้นตำบลศรีสองรักที่จะสนองนโยบายในเรื่องของ1ตำบล1แหล่งท่อง ท่านไม่ต้องคิดอีกเลยท่านต่อยอด และท่านทำน้ำเลยของท่านให้เป็นที่ท่องเที่ยวร่วมกันถามฝ่ายจะต้องเห็นพ้องในการทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราจะเดินไปเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ท่านเพราะฉะนั้นพวกเราจึงมี